ใจ แก้มใสๆอยากเข้าไปซุนแนมเบิ่งมองโน้นโน้นแล้วอดบ่ไหว อยากใกล้อีกนิดแนบชิดเนื้อใน หากไม่มีใคร ในใจขอ จอ มองแล้วเชอ เบิดเธอเลอหัวใจละเมอเธอไม่มียังมองมาหลอกให้รักแล้วก็ไม่รับรองเล่นเชิงให้ร้องรุ่นน้องใจ ละลาย อ่ะแพ้ทางผู้บ่าวเฒ่า มอบให้ผู้บ่าวซ้ำหน่อยสุขูสุคน บ่มีผู้เฒ่าจ้าคนเด็ดอยู่เนี่ย เนาะพระอาจารย์เนาะ บ่ได้หยอกบอกจากใจ ว่ามักไอ้ลายและถูกใจแต่เจ้า หลงคารมเข้าแล้วเต็มเป่าแพ้ทางบ่าวเฒ่าโอ้ยมักเจ้าอีหลี ดูเซ็กซี่ขยี้สายตายามไอ้เว้าจาช่างโดนใจ ดียามโยกย้ายช่างเย้ายวนยีแพ้ทางทุกที ที่เจอควัน ใจ แก้มใสๆอยากเข้าไปซุนแนมเบิ่งมองโน้นโน้นแล้วอดบ่ไหว อยากใกล้อีกนิดแนบชิดเนื้อใน หากไม่มีใคร ในใจขอ จอ มองแล้วเชอ เบิดเธอเลอ หัวใจละเมอเธอไม่มียังมองมาหลอกให้รักแล้วก็ไม่รับรองเล่นเชิงให้ร้องรุ่นน้องใจละลาย มาหลอกให้รักแล้วก็ไม่รับรองเล่นเชิงให้ร้องรุ่นน้องใจ ละลาย อ่ะเฮ้เฮ้เฮ้ ลงไว้ซะก่อนเด้ออาจารย์ดนตรีเฮาบัดนี้เนาะขอบพระคุณหลายๆอีแม่ผู้อยู่ผู้ย่อนซอยผู้มาติบให้หมอลองหมอลำเด้อแม่เด้อออกมา10 บาท20 บาทกะงวดสิมาก็ขอให้ได้รางวัลที่1ที่2ที่3นำกันพร้อมกันโลดเนาะพ่อเนาะ จงละกะจงแพร่ไพศาลมาหอดหมอลำน้ำแน่สันดอกว่า ไปบ้านใดก็อวยพรให้แต่พี่น้องเนาะหมอลำทุกคืนทุกคืน พี่น้องรวยขึ้นรวยขึ้นเนาะแม่เนาะ สงสัยคือกันเหรอเว้ยเนาะเอาบัดนี้มอบหน้าที่ให้ทางคุณพ่ออาจารย์เพิ่งนะคะสานต่อในช่วงนี้ค่ะ
พ่อบ่ฮู้จักนำดอก เพราะว่าพ่อบ่เห็นเงินติบจักบาท <laughs> แล้วก็อวยพรผู้เดียวโลด ผู้ใดบ่ท่านติบจันเพิ่งนั่งปวดขาปวดแข้งอยู่หั่นล่ะ กันผู้ใดสิติบไก่เศร้าอยู่ดีมีแห้งเด้อ
ข่อยก็บ่ได้คือกัน
ว่ายอาจารย์ดนตรีบ่ได้จิโอ้ก็สั่นเสมอกันสั่น <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอแต่ลูกสาวได้ก็พอใจดอก เอาข้าวทุกเม็ดอาหารทุกจานนะครับเมนูทุกอย่างที่แม่ครัวทำอาหารพวกเราดื่มกินนะครับขอขอบพระคุณแม่ครัวเป็นอย่างสูงจัดให้เต็มๆเด้อแม่ครัวเด้อดอกอ้ออยากฟังเพลงไหนขอมา บ่จะเป็นแนวกินตลาพูดลาบแนว M150 โอ้เอ็มพัชราขอไว้ครับ M150 เป็นว่า เอาขอมานะครับ บัดนี้ขออนุญาตอะไรน้ำจักหน่อย